าาก็จะมาเป็นแบรนด์ดีเซเตอร์แบรนด์นี้คืออย่างที่พี่นิวเยียบอกว่าเต็มตัวคุยเรื่องละเอียดมากันตั้งแต่ช่วงปลายปีที่แล้วลวครับแล้วก็ตั้งแต่วันแรกที่ผมดูว่าพี่นิวเยียกับพี่การพงให้โอกาสผมได้เป็นพรีเซนเตอร์ของแบรนด์นะครับก็ตื่นเต้นเขารู้สึกว่ามันเป็นงานพรีเซนเตอร์งานแรกของเราด้วยเราคิดว่ามันเป็นงานที่ใหญ่พอสมควรเหมือนแบบมันอัพไปอีกสกเกลนึงครับแล้วก็รู้สึกแรกคือรู้สึกว่าเราจะทําออกมาได้ดีไหม แต่พอหลังจากนั้นได้มีเวลาเติมตัวครับแล้วก็ได้ใช้ผลิตภัณฑ์ตัวแรกไปเนจริงรู้สึกว่าแค่ตัวผลิตภัณฑ์ครีมกันแดกก็ดีมากแล้วครับผมแค่แบบเป็นส่วนเล็กๆที่คอยคอยซัพพอร์ตตัวแบรนด์ให้เป็นที่รู้จักแล้วก็ดีขึ้นไปอีกครับก็มาถึงจุดนี้แล้วรู้สึกดีใจแล้วก็โล่งไปอีกลยครับหลังจากนี้ก็อยากทักตั้งใจทํางานเป็นพรีเซนเตอร์ของไลฟ์ไปเนอร์ให้ดีๆต่อไปแล้วก็วไม่ว่าจะแบบมีโอกาสไหนที่ได้เจอกับพี่พี่แฟนคลับก็จะคอยซัพพอร์ตตลอดไปค นี่มีการเตรียมตัวดูแลวเองอย่างไรใหอแบบตอบต่อผลิตภัณฑ์ครับผมว่าอย่างแรกคือเป็นพีเซนเตอร์ผมอยากเตรียมตัวจัยการดูแลผิวตัวเองอยู่แล้วเป็นประจำครับแล้วก็ลองใช้ตัวผลิตภัณฑ์ด้วยตัวเองเลยเพราะเราอยากรู้ว <ER ่าเป็นยังไงบ้างเหมาะกับเราไหมพอหลังจากที่ได้ลองแล้วครับทุกคนมันมันเหมาะกับผิวผมจริงๆแล้วก็ยิ่งมันมีสูตรที่ว่าช่วยเขาเรียกว่าคุมปัญหาเรื่องของสิวเพราะฉะนั้นก็ ทุกๆคนสามารถใช้ได้เลย,เยไม่ต้องกังวลเ,เลยใช่ใช่ครับผมรู้สึกว่าเหมาะมากแล้วก็อยากแนะนำให้กับทุกคนได้ใช้การงานวันนี้แฟนคลับตาเทศมาเยอะมากแปลกใจไหมที่เป็นแฟนคลับพี่เยอะขนาดนี้นแปลกใจครับเพาปกติก็จะเจอพี่ๆแฟนคลับลตามตามนานซีรีส์ตามนานเอีเวนต์แต่อันนี้คือเป็นงานเดี่ยวของผมแล้วก็ไม่คิดว่าพี่ๆแฟนคลับจะเรียกว่ารวมตัวแล้วก็บินมาหาผมกันเยอะขนาดนี้ ใช่ครับรวมถึงพี่ๆแฟนคลับชาวไทยด้วยที่ก็สละเวลามาหาผมบางคนก็เอาของขวัญมาให้มาให้กำลังใจกันที่งานเลยครับอ,อย่างนี้สุอแบบตอบโจอย์ตอนนี้แดดทั้งแดดประเทศไทยที่เรา่าย สบายใจมากครับโดยเฉพาะอย่างที่ทุกคนรู้ว่าประเทศไทยส่วนใหญ่เราเราจอกับอากาศร้อนบ่อยใช่ไหมครับถึงแม้ว่าช่วงนี้เราจะมีพายุเข้าบ้างก็ตามแต่ว่าต่อให้เราอยู่ในร่มครับทุกคนแล้วก็ยังเจอแสงไฟแสงมาอยู่ซึ่งมันยังทำลายผิวครับทุกคนดังการพกครีมกันแดดที่ที่เหมาะกับเราไว้มันมันช่วยปกป้องผิวเราให้สุขภาพดีต่อไปครับแล้วเขาบอกว่าาบมย่้ใก้ชกัแบ่นใช่ครับก็อย่างอีเวนต์ล่าสุดที่ทุกๆคนน่าจะไีบยินทนเวทีแล้วก็คือเป็นเป็นทริป สองวันหนึ่งคืนที่ได้พาทุกคนไปสนุกกันที่แบบไปเที่ยวทะเลครับนี่แบบที่ผ่านมาผมก็จะบอกตลอดแบบถ้ามีโอกาสอหะผมอยากจะพาพี่พี่แฟนคลับไปเที่ยวทะเลด้วยกันซึ่งก็ถือแบบเป็นโอกาสที่ดีเลยครับอย่างเงาวันนี้กินกิจกรรมเดียวก็จะมีกิจกรรมค่ายแบบกับแฟนคลับใช่ใช่ครับไตร่าตระเทศที่มาหาเรามาเรียนที่ปิตาบินมาที่เราแบบเตรียมตัวเตรียมพร้อมยังไงเตรียมทีนี้เตรียมโดยให้ให้พร้อมที่สุดแล้วก็สุขภาพดีเพราะว่าทุกๆครั้งที่ได้เจอกับพี่พี่แฟนคลับอะครับพี่พี่ทุกคนจะ ประองผ่านมาให้ให้กําลังใจผมไม่ว่าจะเป็นงาน,นไหนๆก็ตามอย่างแรกที่ผมตั้งใจรู้สึกก็คือไม่ว่าทุกคนจะมาจากไหนผมอยากมอบความสุขกับรอยยิ้มกลับไปให้กับพี่ๆแฟนคลับทุกคนครับขออนุญาตไปเรื่องของตัวทริปที่พี่จะมีเมื่อไหร่คะตัวทริปใช่ไหมครับจริงตอนนี้อยู่ในเรื่องของการวางแผนอยู่ครับแต่น่าจะหลังจากนี้อีกไม่นานมากครับทุกคนทุกคนก็น่าจะได้ทราบรายละเอียดแล้วก็สามารถติดตามในเ้เลยที่ไลฟ์ไบเนอร์ like ครับทุกช่องทาง แต่ไม่คิดวันนี้เราจะได้ติดตามกันแล้ว,วผลงานต้องรักมา <c oughs> สมุดจ <c oughs> ้างันนี้9วิถีนา9วิถุนานี้แล้วครับก็ขอฝากเป็นอีเวนต์ดู EP หนึ่งพร้อมเรียกว่าพร้อมๆกับผมแล้วก็พี่ๆทุกคนในค่ายนะครับที่โลงหนังที่โชดีซีครับผมโลงบราโวครับวันที่9วิถุนาอยู่นี้ก็ น่าจะได้ติดตามเราก็เป็นครั even, room, ้งแรกด้วยของผมที่จะได้ดู E p ีหนึ่งพร้อมๆกับพี่ๆแฟนคลับทุกคนเลยครว่าจนถึงตอนนี้ครับทุกคนผมได้ดูแค่เทเลอร์แต่ว่าก็ยังไม่ได้มีการเรียกว่าดู E p ีหนึ่งเลยสักครั้งหนึ่งครับเพราะนั้นน่าจะเป็นวันที่ตื่นเต้นอีกหนึ่งวันด้วยกันครับเริ่มทางค่เริ่มโปรหมดเริ่มรายใมาพอสมควรแล้วนีกระแสตอบแบบแล้วเป็นไงบ้างสนใจขึ้นแค่กับการมันได้ดูอีพหนึ่งเพราะมันรับผมมันใจฟูครับพี่หนุ่มเพราะว่าหลังจากที่ได้เห็นฟีดแบ็กท ดีมากเลยทุกคนต่างชมแล้วก็มีพี่ๆหลายๆคนมีพี่ผู้ใหญ่ที่บอก้อทำออกมาดีีดนะรอติดตาม mm hmm. ผมรู้สึกว่าแค่คําว่ารอติดตามผลงานจากเป็นผลงานที่ผมตั้งใจทําออกมาให้ดีที่สุดด้วยครับเพราะแค่นั้นมันแบบมันทําให้เรามีกําลังใจแล้วก็ตั้งตารอวันนั้น วันนี้ขายเดี่ยวเนาะขายเดี่ยวครับคุณคปอดก็ไม่มาใช่ไม่ได้มาด้วยครับเป็นยังไงบ้างเขาขเตรียตัวเขาเป็นไงบ้างสำหรับคอดล่ะครับโอ้ช่งวงช่วง,งนี้ก็ยังคุยเล่นหน้ารากันครับเพราะว่ามันอยู่ในช่วงที่เต็มตัวจากที่จะมีจะเริ่มมีงานเข้ามาเยอะขึ้นหลังจากนี้ด้วยครับก็ปอดเขาก็ติดภารกิจเหมือนช่วงนี้กำลังสร้างบ้านสร้างบ้านเลยเขาก็เขจะคอยอัปเดตกันตลอดว่าแบบว่าบ้านเป็นยังไงบ้างช่วงนี้ก็เป็นคนสวนอยู่กําลังปลูกต้นไม้ครับส่วนผมก็กำลังเต็มโหมือนกันแบบจัดห้องใ ให้มันลงขึ้นแล้วก็ให้สวยขึ้นครับกาเตื่นเต้นเหมือนเราไปกับงานทีแรกตื่นเต้นตื่นเต้นมากทุกครั้งโดยเฉพาะพอเขาดูดูด้วยเหมือนแบบเป็นคอร์ดัด้วยตลอดแบบเนี่ยผมแบบเปิดดูคลิปเรลเลอร์เวลาสิบรอบ20สิบรอบ<ช>แล้วก็จะบอกตลอดอย่างล่าสุดผงเห็นข่าวเาก็เหมือนมีอัดรีแอคด้วยคลิปเรลเลอร์ของซีรีส์ต้องรักมหาสมุทรครับก็ดีใจที่แบบยังได้ทํางานกับกับน้องอยู่แล้วก็รอทำงานทุงนีก็เรียกว่าไม่มีอะไรที่แบบ ไม่พร้อมที่จะสู้ไปกับเพอร์แล้วครับแค่ที่ไดที่ก่อยมาก็ล้านวิวแล้วดีใ,ใจมากเลยครับสิว,วัน1ล้านวิวครับพี่หนุ่มขอบคุณพี่พี่แฟนครับทุกคนมากครับที่ให้การซัพพอร์ตพวกเราดีเสมอครับ ใจขึ้นเยอะเนะอะพอแค่เพี่งเลิ่ปล่อยมาไม่กี่วันก็คือร้านดิวีอยใช่ใช่อุ่นใจขึ้นเยอะมากนะครับแล้วก็มันเป็นผลงานเรียกว่าชิ้นที่2<ม>ที่มผมก็ฟอดได้รับบทที่จะต้องพาคุณต้องรักกบหมาสุภัยให้ถึงฝั่งฝันได้ครับตอนนี้หลายๆคนนะอาจจะยังแบบยังไม่ได้ดูซีรีส์ใช่ไหมแต่ว่าตัวนิยายก็ออกแล้วด้วยกาทุกคนสามารถไปหา,เ,าเรียกว่าไปอ่านตัวนิยายก่อนได้ค่ะ ครับผมก็ขอฝากทุกคนด้วยนะครับตอนนี้ยังมีบัตรว่างอยู่ทนะุกคนก็สามารถไปซื้อบัตรกันได้นะครับโดยตัวซีรีส์อีพีหนึ่งจฉายกันวันที่9มิถุนาเย,ยนนี้นะครับที่โทรทัศครับโรงดาวโวครับผมก็ขอฝากด้วยนะครับ,รบขอบคุณครับ